ดิฉันพูดคุยเรื่องนี้กับรองศาสตราจารย์อาจารย์ปริญญาเทวานฤมิตกุลนะคะอาจารย์มองว่าการทำ MOU นี้ไม่เคยเกิดขึ้นในรัฐบาลที่ผ่านๆมาของประเทศไทยในการเมืองของประเทศไทยเลยค่ะที่ผ่านมาน่าจะมีการเจรจากันต่อรองเรื่องของเก้าอี้การนั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆแต่ในรอบนี้กลับมีนโยบายเป็นตัวตั้งแต่ว่าสามร้อยนโยบายของก้าวไกลค่ะคุณผู้ชมกับการต่อรองของเพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะไม่ไม่ง่ายนะคะเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยเขาก็มีคะแนนเสียงของเขาก้าวไกลก็มีเหมือนกันการต่อรองนี่ก็อาจจะไม่ได้มีมากทั้งสองฝ่ายนะคะก็อาจจะต้องคุยกันด้วยในเชิงนโยบายว่าจะไปต่ออย่างไรเพื่อให้ทำตามนโยบายที่ประชาชนต้องการได้มากที่สุดแล้วหลังจากนี้ล่ะจะมีอะไรพลิกอีกไหมที่ต้องจับตานะคะลองฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์ปริญญากันค่ะ
ส่วนใหญ่ของ นโยบายเพื่อไทยกับก้าวไกลเนี่ยเกินครึ่งนะครับที่เหมือนกัน นะครับนโยบายเกี่ยวกับกองทัพนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการเกณฑ์ทหารว่าต้องให้จากนี้ไปต้องเป็นความสมัครใจ เป็นทหารอาชีพแบบสมัครใจอย่างนี้นะฮะแล้วก็อีกเรื่องการลดความเหลื่อมล้ำอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่า นโยบายส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปด้วยกันได้
ค่ะ
นะครับแล้วหลายข้อก็น่าจะคุยกันไม่ยาก อาจจะมีเหลือแค่บางข้อแหละที่ต้องคุยกัน คุยกันคุยกันมากหน่อยแต่ผมเชื่อว่า นะครับสังคมก็คาดหวังให้สองพรรคนี้คุยกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลเขาต้องมีการคุยนโยบายกัน โดยเฉพาะยิ่ง สองพรรคนี้คะแนนเสียงเองก็ต่างกัน ถึงขณะนี้นะครับไม่เป็นทางการคือสิบ สิบ สิบสสใช่ไหมครับ มันก็ไม่ได้แปลว่าก้าวไกลจะมีหน้าต่อรอง มาก นะครับจน ให้ เพื่อไทยต้องยอมทุกอย่าง นะครับขณะเดียวกันเพื่อไทยก็ไม่ได้มีหน้าต่อรองมาก นะครับเพราะว่าสังคมและกระแสของคนไปเลือกตั้งส่วนใหญ่เขาคาดหวังให้เห็นการตั้งรัฐบาลด้วยกัน ดังนั้นเราจะเห็น สองพรรคเนี่ยเขาต้องเดินหน้าคุยกันนะครับนโยบายที่ต่างกันอยู่ก็ต้องหาทางเข้าหากันแล้วนี่คือสิ่งที่เป็นปรากฏการณ์ใหม่ ถามว่ามีโอกาสจะพลิกอะไรบ้างอ่ะอันที่หนึ่ง เอ่อเรื่องการถือหุ้น ไอ ที วี คุณพิธา สองเรื่องการยุบพรรค ข้อที่สามครับ คือการประกาศผล และการรับรอง ผลการเลือกตั้งนะครับของกกต.กกต.จะไม่รับรองไหมจะให้ใบส้ม ใบเหลืองใบแดงใบดำต่างๆไหม
นั่นคือสิ่งที่นักวิชาการประเมินนะคะคุณผู้ชมว่าอาจจะต้องจับตาต่อจากนี้ไปอีกไหนจะเรื่องของการโหวตนายกรัฐมนตรีนะที่อาจจะต้องไปคุยกันต่อในสภาด้วยก็เป็นประเด็นสำคัญแล้วค่ะแต่ว่าสิ่งที่มันเถียงไม่ได้เลยก็คือคะแนนเสียงของก้าวไกลที่เขามาเป็นอันดับหนึ่งจริงๆและรอบนี้ต้องบอกว่าบรรยากาศทางการเมืองก็เป็นปรากฏการณ์ที่หลายคนบอกว่ามันเหมือนพายุแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะหลายพื้นที่ที่คาดหวังว่าแหมสสเขต บ้านใหม่บ้านเก่าบ้านเดิมค่ะยังคงอยู่หรือเปล่าก็มีปรากฏการณ์ที่หลายคนบอกว่ามันคือมดล้มช้างหลายพื้นที่เลยนะคะคุณผู้ชมอย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ต้องบอกว่ารอบนี้มีแค่เขตเดียวเท่านั้นนะคะที่เพื่อไทยเอาชนะก้าวไกลไปได้แต่ว่าทุกเขตนะเป็นสีส้มหมดเลยและมีบ้านใหญ่อีกหลายพื้นที่อย่างกรุงเทพมหานครเนี่ยค่ะคุณผู้ชมมีเขตหนึ่งที่ถูกพูดถึงมากเลยคือคุณรัฐคุณรักชนกศรีนอกนะคะซึ่งเป็นว่าที่สสหญิงก้าวไกลก็สามารถล้มบ้านใหญ่อย่างคุณวันอยู่บำรุงซึ่งเป็นอดีตสสเพื่อไทยแล้วก็เป็นเจ้าของพื้นที่ด้วยนะในเขตยี่สิบแปด ส่วนเขตอื่นๆที่น่าสนใจอย่างสมุทรปราการเนี่ยค่ะคุณผู้ชมก้าวไกลก็ชนะบ้านใหญ่ตระกูลอัศวเหมได้ชลบุรีค่ะก็เป็นพื้นที่ศึกแห่งศักดิ์ศรีระหว่างคุณปลื้มนะคะกับคุณสุชาติชมกลิ่นแต่ว่าก็มีเรื่องของโซนตะวันออกที่เขาบอกว่าก็มีหลายเขตที่ก้าวไกลก็มาแรงทีเดียวและอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจมากคือเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมเชียงใหม่ก็คือก้าวไกลนะคะ ก็ทลายกำแพงเหล็กของจังหวัดเชียงใหม่คว้าไปหกที่นั่งในขณะที่เพื่อไทยก็คว้าไปเพียงแค่สี่ที่นั่งเท่านั้นก็เป็นปรากฏการณ์มดล้มช้างนะคะที่หลายคนก็จับตาดูเหมือนกันว่าแหมรอบนี้พอไปเปรียบเทียบบัตรสองใบนะคะสีของสสแบบแบ่งเขตกับปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นภาพเลยลองไปดูได้ในเว็บไซต์ของ ThaiPBS นะคะแผนที่ประเทศไทยของการเลือกสสแบบแบ่งเขตกับปาร์ตี้ลิสต์สีมันต่างกันชัดเจนเลยนะคะมันมีนัยยะอะไรบางอย่างที่น่าสนใจทีเดียวกับผลของการเลือกตั้งรอบนี้หลายคนก็ตั้งคำถามไปถึงของการจัดตั้งสูตรรัฐบาลและตัวเลขของประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์ก็เยอะมากนะคะคุณผู้ชม เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะหลายคนก็มองว่าที่ได้สีส้มเยอะขนาดนี้เนี่ยก็น่าจะมาจากคะแนนของคนรุ่นใหม่ Gen Z แต่คุณผู้ชมต้องไม่ลืมว่าตัวเลขของคนรุ่นใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณหกล้านคนนะคะในขณะที่เบื้องต้นตอนนี้ก้าวไกลได้มา สิบสี่ ล้านเสียงสิ่งนี้ก็สะท้อนบางอย่างอีกเหมือนกันว่าอาจจะมีอีกหลายเจเนอเรชันนะคะที่ต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงทีมข่าวของเรารวบรวมและลองสอบถามดูนะคะคนหลากหลายเจนว่าเขาต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงนโยบายอย่างไรในการเมืองไทยรอบนี้ค่ะ
คนรุ่นเก่าพ่อคิดว่ามันเป็นบริหารแบบเดิมๆมองไปด้านไหนก็เป็นแบบเดิมๆทุกด้านเลยพ่อนโยบายของคนรุ่นใหม่มาพ่อคิดว่ามันมันส่งเขาทาพ่อเลยอยาก เปลี่ยนเป็นคนรุ่นใหม่
เราอยากเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจที่ดี รายได้ มีรายได้เพิ่มขึ้น ช่วยเหลือชาวไร่ชาวนาเรานี่ล่ะ
เราก็อยากได้ความก้าวหน้าไปหน้า เห็นว่าซั้นความเจริญลูกหลาน
แต่ตอนนี้ก็คืออยากให้เปลี่ยนลักษณะแบบมาแบบเก่าเพราะว่าตอนนี้มันค่าครองชีพมันสูงอ่ะสูงทุกอย่างอิหยังก็ขึ้นอิหยังก็ขึ้นบัดนี้รายได้เฮามันบ่มีเฮาก็อาศัยใช้นำลูกบัดนี้ลูกก็ก็ยากเฮ็ดงานก็ยากโรงงานก็ยาก บางทีก็เออก็ ก็อึดอัดแบบที่ว่าเฮา เฮาบ่มีหม้องสิไปอ่ะเฮาก็อยากให้เปลี่ยนแบบรูปแบบที่ว่าให้ให้แบบเศรษฐกิจแบบเก่ากลับขึ้นมาจั่งซี้
แล้วก็อยากให้ทั้ง
อา
หัวหน้ารัฐบาลหรือผู้มา
เป็นสส
เป็นเป็นสสนี่ให้เห็นความสำคัญของ นี่ละคนผู้สูงอายุนี่คือพ่อเนี่ยเป็นคนสูงอายุ
อา
คือสวัสดิการ ที่เนี่ยรู้สึกว่ามันจะน้อยน้อยไปหน่อย
อา
อยากให้มันได้มาตรฐานคือต่างประเทศเขาเนี่ยจังหน่อย
ว่าหาเสียงแบบใดให้เฮ็ดตามที่เว้าได้ให้ได้บ่
อืม
ถ้าเฮ็ดไปแล้วเฮ็ดบ่ได้อย่ามาต้องมาหาอีกหรอก
นั่นแหละค่ะคือความคาดหวังของภาคประชาชนนะคะจากทุกพื้นที่ของประเทศไทยและอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปรากฏการณ์ที่ค่อนข้างน่าสนใจในช่วงนี้ก็คือว่าช่วงของการนับคะแนนหน้าหน่วยค่ะคุณผู้ชมก็มีประชาชนเนี่ยไปจับตากันแทบจะทุกหน่วยเลยและบางหน่วยก็มีรู้สึกว่าเอ๊ะมีความผิดปกติกันเกิดขึ้นก็ไลฟ์สดกันนะตลอดทั้งคืนที่ผ่านมาดิฉันเชื่อว่าหลายคนน่าจะยังไม่ได้นอนนะหรืออาจจะนอนก็คงจะนอนน้อยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็ลุ้นผลคะแนนกันอย่างหนักในขณะที่ประชาชนก็ทำหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องรวมถึงอาสาของโหวตหกสองเองที่ก็นับคะแนนคู่ขนานไปกับกกต.ด้วยเนี่ยนะคะก็ทำงานกันอย่างหนักแล้วค่ะเป็นสิ่งที่ภาคประชาชนตื่นตัวเพราะว่านี่เป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญที่มีความหวังว่าจะเปลี่ยนประเทศไทยไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นดังนั้นค่ะสิ่งที่สำคัญหลังจากนี้ที่จับตามีหลายประเด็นทั้งเรื่องของกรณีการถือหุ้นด้วยการยุบพรรคจะมีไหมสวสองร้อยห้าสิบเสียงจะเป็นอย่างไรก็เป็นเรื่องที่ต้องจับตาการโหวตนายกในสภาหลังจากนี้ด้วยเนี่ยนะคะแต่ที่แน่ๆสิ่งหนึ่งที่สะท้อนชัดเจนว่าประชาชนเขาต้องการความชัดเจนจากพรรคการเมืองและต้องการการลงมือทำจริงๆคือรอบนี้สสที่เป็นงูเห่าในรอบที่แล้วก็คือสอบตกหมดเลยนะคะคุณผู้ชมก็เป็นอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่เราเห็นการเมืองไทยเปลี่ยนไปจริงๆพรุ่งนี้ตรงประเด็นคงได้พูดคุยกันต่อนะคะลงลึกถึงการทำ MOU เนี่ยค่ะระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลว่าอ้าวตอนนี้เผื่อไทยเขาก็มีนโยบายของเขาชัดเจนก้าวไกลก็มีชัดเจนเหมือนกันเนี่ยนะคะจะคุยกันอย่างไรให้นโยบายไปในทิศทางเดียวกันเพราะต้องไม่ลืมว่าบางนโยบายของเพื่อไทยก้าวไกลก็ไม่เอานะคะบางนโยบายของก้าวไกลเพื่อไทยก็ไม่ได้มีจุดยืนที่ชัดเจนเหมือนกันดังนั้นสิ่งที่จะเดินหน้าหลักการในทางการเมืองการเดินหน้านโยบายหลังจากนี้คงต้องติดตามกันต่อในทุกช่วงข่าวของไทยพีบีเอสนับจากนี้ด้วยนะคะ